ยังฝันไปเอาเลขเอาเบอร์ บัดนี้ผู้ประท่าผู้ไปรูปแป้งมันไม่ยิงหัง หังบ่จักหน้าเขาต้องเป็นไม่ยิงไปไปรูปเนี่ย
โอ้ ครับ
เอาแป้งไปใช้ของเล่นไม่รูปรูปรูปมันก็เลยท่วงกันนี่เด้
กราบนมัสการหลวงปู่ครับพี่น้อง
อ่าการนมัสการครับ
เอฟ ซีทุกท่านครับ
เดินพรเดินพร
กราบนมัสการหลวงปู่ฉุยครับพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี
งวดที่แล้วสามแปดเข้าตรงๆดังบัดทีบ
ดังวัดบ้าน
โอ้ยดังเว้ยดู
อืม
ดังวัดถีบ
ดัง อ่าดังคักดังแน่
มันบ่สวยมันเขามันบ่
เออ
มันละตรงตรง
โอ้มันมันมันบ่เขาเลขฝันมันเขาเลขมักจังซี่เนาะ
เออเออ เออ
ขนาดเลขมัก
เออขนาดเลขมักก็นี่เข้าเต็มเต็ม
อืม
แห่งว่า เอฟ ซี คุ้มให้น้ำอยู่ตลอด
งวดนี้มันก็สิเป็นจังไดแล้วจังว่าฝันมือได้สองสามมื้อแล้วล่ะ
อืม
ฝันว่า ฝรั่ง ไปเอาเลขมาเขาถือเลขสามแสนว่าก็เรียกว่า
ฝันว่าฝรั่งถือเลข
เออ
โอ
ฝรั่งเอาเล้ขมา
ฝรั่งได้จักได้เอามาใส่เขาว่าโอ้ยฝรั่งถือเลขฝรั่งเลขเขาถือตัวไหนมันจะบ่สัวเขาเนาะหูเมื่อก่อนนี่มันจะมาสัวแต่เนาะหางมันตื่นก่อน
โอ้ เอ อ
โอ้ขึ้นแรกที่ปูฝันน่ะคือฝันว่าฝรั่งน่ะถือเลข
เออ
อยากหูว่าเขาเอาเลขมาได้ใส่
นี่เขาเรียกอะไรเขาถือเรียกตัวไหนนะมันให้หูเมื่อก่อนมันก็
โอ้
มันเลยไปทำเขายังศูนย์เจ้าของคือหัวไม่ตายมันแท้กูไปทำเรียกเขาซะ
โอ้
เออ
ขึ้นแรกน่ะศูนย์แห้ง อยากได้อยากได้อยู่แต่เอาไม่ได้
เอาบ่ได้
โอ
เออ
หูเมื่อก่อน
้ เมื่อก่อนพี่น้อง
เริ่มถามเขาว่าดิปู
เรื่อง แทนที่จะถามเขาก็บ่ถามความฝันก็ได้จะไม่ใช่ไรแต่ว่าจมเจ้าของ
เออ
ครับ
เขาถือตั้งสามแสนนั่นดอก
เออ
โอ้
เขามาสู้กันเลยฟังมาตะลังถือเลขเขาถือตัวไหนก็บ่สอเขาเด้อหน้ามันเป็นบ่สอเขาในความฝันซั่นดอก
โอ้ ครับอืม
แล้วเขาก็บ่เคยถือเนาะบ่เคยสั่นกัน
เออ
ว่าพระหันสามแปด
เออ
แบบเลขมากที่สุดเด้
เออเลขมักก็คือคือซื่อๆ
เห็นมันสามห้า
บ่ต้องกลับเลยสามแปดตรงๆเลย
เห็นมันสามห้าสามแปดเนาะให้ก่อนเนาะ
อืมแม่น
สามห้า
แต่
ครับ
สามแปด
ว่าเลขให้แท้มันไปศูนย์ศูนย์สี่กับศูนย์ศูนย์ห้า
ครับเออมันสิมางวดนี้บ่ฮู้จักปูเนาะ
เลขฝัน ก็บ่แน่แหล้ว
เอาบัดนี้ เอาคักๆฝันจังไดปูบัดนี้
ฮะ
ฝันจังไดบัดตัวคักๆ
โอ้ยังมันสิคักซำนี้เนาะความคักนี่ห้องว่ากัน
เป็นความฝันนะปูเนาะ
ความฝันเนาะ
บอกบอกฝัน
ครับ
เออ
สู่ฟัง
อืม
แล้วก็มันโบกเลขก็มันก็ความฝันเนาะ
ครับเอาเราท่วมฝันนั่นแหล้วปู
เราความฝันสู่ฟัง
จะลืม เอฟ ซี กับเตี๋ยวนั่นมันก็เด้อครับเด้อ
ฝันยามไหนมันคือจังบ่ได้บวชเนี่ยมันสิบพรรษาสิบเอ็ดพรรษามามันคือบ่ได้บวชมันเป็นจังไดซั่นนี่อัน
ฝันว่าแต่เจ้าของ
จิตบ่นิ่งบ่
ครับ
ไปฝันอยู่พุ่นละเลาะ
ฝัน
คือจังว่าเป็นญาเป็นโยมคือเก่าพุ่นล่ะ
โอ้
พามันเอาเลขเอาเบอร์ยำเงาเอียงเอาอ่อนกุนตัวลิ้นฟ้าบ่
ครับ
เป็นโยมไปกับหมู่กับหมู่กินหมู่แล้วนี่กันพุ่นล่ะ
โอ้อืม
โอ้ยอันมาบวชตั้ง สิภาษาขึ้นแล้วมันเป็นหยังคือบ่ได้บวชไอ้ความฝันนี่ซั่นดิ
โอ้ครับผมอืม
อืมกายกายปูน่ะบวชแล้วสิบพรรษาสิบกว่าพรรษาแล้ว
เออ
แต่ว่าวันนี้ในในจิตในใจนั่นไปฝันยังไง
มันหัง บัดบ่ บัดฝันอะไรมันฝันไปเกี่ยวทั้งๆเป็นญาติเป็นโยมไปหาเรียนหากินหาเที่ยวนำหมู่
โอ้ครับผมอืม อืม
ยังว่าจนทั้งเทื่อเอาไว้ผมว่าขึ้นเดี๋ยวว่ากูนึงพอเหลืองอยู่
<laughs>
โอ
นี่ก็ไปจังซ่านความฝันนี่
้
อืม
ซั่นดิ
ไปเอาเลขมาที่ปู
ไปฝัน
ว่าไปเอาเลข
อืม
ใจต้นหยังกับปู
เลขมุกลิ้นฟ้าคือเขาเจ้า
บักลิ้นฟ้าเขากินกับลาบน่ะ
มุกลิ้นฟ้าเขาบอกลิ้นเออบอกลิ้นไม้บอกลิ้นฟ้าเขานี่ล่ะ
โอ้ครับผมอืมอืม
เราแป้งไปท่าคือแต่ก็เจ้าเคยเห็นตะกี้นั่นล่ะ
ครับ
เออ
มันคือเทศไปในยังสั่งขนาดเจ้าของมันยุ่งซี่แล้วยังไปฝันไปยังสั่นสิ
ขนาดบวชแล้วเด้อวะที่
เออ
อืม
ยังมาฝันไปเอาเลขเอาเบอร์
อืม
บัดนี้ผู้ผาท่าผู้ไปรูปแป้งมันไม่ยิ่งหัง หังบ่จักหน้าเขาเจ้าเป็นไม่ยิ่งไปไปรูป้นี่
โอ
อืม
ครับ
เอาแป้งไปใช้ของเล่นไม้รูปรูปรูปมันก็เลยท่วงนี่เด้หกสี่แปดมันว่าจังซี่
เออ โว้
อืม
อ่ะมันเว้านั่น
โอ้
แต่ผู้เบิ่งก็คือบ่เห็นนี่
เออ
นี่แต่นี่แต่คนมันเว้าอันผู้มันเว้าผมบ่จักคนน่ะผู้จักคนหน้ามัน
โอ้
มันเป็นไม่ยิ่ง
อืมว่าเป็นผีบอกปู
จักมันก็ว่ามาสั่นล่ะว่าหกสี่แปดมันว่าจังซี่
ผีมาส่วนไปเอาเลข อืม โอ้
ผู้ก็ส่องเขาอยู่ไสหกสี่แปด
เออ
อันนี้น่ะผู้เลยเห็นแปดสองกับแปดศูนย์มันบอกจังซี่บอกกับเขานั่น
เออ
แต่ว่าแต่บ่เห็นนี่เขาบอกจะปากไป
โอ
นะ
้
กับเขานั่น
แต่ว่าตาบ่เห็นแต่ว่าห่างปากเว้าออก
ตาบ่เห็น ซองน้ำเขาอยู่ข้างออกไปจังซั่น
อืม
ผู้เห็นแปดศูนย์แปดสองซั่นดอกว่าจังซี่นะ
เออ เออ
มานี่มันก็ย้ำนั่นหกสี่แปดนี่เหรอปู่หกสี่แปดอันอันนี้ล่ะมันบ่เอิ้นปู่ดอกมัน
โอ้ ครับ
เอิ้นไอ้ทิศแล้วก็เคยบวชเนาะแต่ว่าหักจับกันไฟมันเอิ้นไอ้ทิศนั่น
โอ้ครับ เออ
หกสี่แปดไอ้ทิศมันว่าจังซี่เนาะ
โอ้อืม
โอ้ยกูเห็นแปดศูนย์แปดสองนั่นแล้วว่าจังซี่เขาเขา
เออ
หังบ่เห็นหังเว้าไปซื้อปากนั่นเว้ย
เออ เออ
มันเป็นจังไดจังว่าผมเมื่อขึ้นไว้ จังไดอีกพันจังไดอีกหลวงพ่อสุยนี่
โอ้โตเว้านี่ล่ะจำได้เลยมันบ่ปู
จำได้อยู่ความฝันนั่น
ครับอืม
อืม
มันกับฝันบ่ยาวเนาะ
แต่ฝันแม่นๆนี่จำแม่นๆนี่
อืม
มันฝันบ่กับฝันบ่ยาว
เขา
อืม
อืม
เออฝันไปจังได๋ความฝันก็ได้
ครับอืม
ไปเอาไปเอาเลขไม่ฝันอ่ะไปเอาเลขใต้ต้นบักลินไม้
มันเป็นบ่ได้ไหม
อืม
ตอนพี่โยมจิ
เออเป็นโยมไป
ครับ
ไปก็หมู่ไปหลายดิผู้ชายก็ห้าหกเจ็ดคนก็ไม่ยิ่งไปนำอีก
อืม
แต่ผู้ผู้ไม่ยิ่งผู้ไปเฮ็ดอัน ท่าแป้งนั่นมันผัด บ่จักซื้อเขาแล้วก็บ่เขาก็
โอ้
บ่เคยเห็นหน้าเขา
ก็บ่เคยเห็นหน้าแต่หากเป็นมีไม่ยิ่งไปนำ
อืม
โอ้แต่ว่าหางเอิ้นปูนี่อาทิตย์
ครับ
เป็นอาทิตย์
อืม
ไอ้ยะ
แต่ก่อนปู่ก็เคยบวช
อืม ครับ
มันก็เป็นโยมผู้เนาะตั้งแต่เข้าเป็นหนุ่มผู้นะ
ครับผมอืม
เขาเขาบอกสามตัวนะปูแต่ว่าปูถ่วงมีสองตัวตัวใดกับปู
แปดศูนย์แปดสองว่ะ
แปดศูนย์กับแปดสองอืมแสดงว่าได้ทั้งสามตัวกับสองตัว
อืม เออสามตัวเออแต่ว่าคือขามไปแปดสองแปดศูนย์แปดสองแปดหนึ่งไปใส่ปู
ผู้ เอาแปดหนึ่งก็บ่มักนี่แล้วมันก็เอาความฝันเนาะ
โอ้ โอ้โอ้
กันไว้นะเมีย
กัน
เออ
กันพ่อใหญ่ไว้ว่าสิกันกับกันผู้เคยออกสุยเนาะ
ครับผมอืมเออ
มันขึ้นมันลงเนี่ย
เออข้ามมันคือมันลงขามไปตัวหนึ่งเนาะ
เออ
เออ
ก็เลยมีแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแต่ว่าตัวเขาบอกแท้ๆอันคือ
หกสี่แปด
หกสี่แปด
เอออันเขาบอกฟังนี่เขาบอกเขาแต่ปู่บ่เห็นนำเขาแต่เอานี่เด้หกสี่แปดว่าจังซี่อีแม่ยิงกันเว้านั่น
อืม
อืม
แต่ว่าอีแม่ยิงเว้ากันมาปู่บ่จักหน้าเขานี่น่ะมันไปเห็นกันจังได๋
โอ้อืมไปเห็นกันได้ยังไงวะที
นี่ เออ
ส่วนกันที่แรกส่วนไปเอาเลขได้
ต้องกันไปเอาเลข ไปเฮาไปหาเพิ่งเลขชอบไปเอาเลข
อืม
แล้วก็หมู่ก็มีหลายแล้วก็คือก็ คือว่าเราเว้ากับหมู่เจ้าหมู่จักซื้อเขาเจ้าเนาะหมดตาซ้ำตาหนูนี่คือหมู่เดียวกันไปเหมือนกันนั่นล่ะเออ
ในในฝันนั่นลันในในฝันนั่นลังกันไปบึมบึมเลยจี
ไปไปใส่หาหกคนหมดละ
ไปเอาใน
อืม
ปราสาทบ่ปูคือในป่านคน
จับเอาอยู่ใส่ต้องไปเอาต้นมังลิ้นไม้
โอ
มังลิ้น
้
หูแต่ว่าในความฝันน่ะเป็นต้นมะลิไหม
ฟ้าเขานี่ เออต้นลิ้นไม้ลิ้นฟ้า
อ
อืมอืมื
ม
เอาแป้งไปท่าแป้งไปท่าลูบลูบลูบแล้ว
เออเออ
วันนี้มียิ่งก็ไปซ่องเมือง นั่นนี่เลขนะหกสี่แปดมันมาจังซี่
โอ
อืม้
เจ้าเห็นบ่อาทิตย์ว่าซั่นเราไปซ้อมเขาว่ากูบ่เห็นกูเห็นแต่แปดศูนย์กับแปดสอง
โอ้
อืม
แต่ปากก็ซื่อตาบ่เห็นนี่ว่าเอาของเขานั่น
เออเออ เออ
มัน
อืม
จะเป็นจังได๋เป็นจังซั่นเลยดิ
โอ้
ทั้งบนทั้งล่าง
ย โอ้ยมันเป็นบนเป็นล่างไหนดิ
ทั้งบนทั้งล่างไปเลยพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี
โอ้ยมันมีฮอดนี่ฮอดแปดสี่ผมตัวนี้
เติมแปดหนึ่งไปเพิ่นนั่นเนี่ย
นี่แล้ว
เออแปดหนึ่งแปดหนึ่งแปดสองแปดสามบ่มีแต่ว่าแปดสี่
กัน
เออนี่ได้ตัดออกตัวนี้นี่มี
เลขหนึ่งนี่ก็
เออตัด
หกสี่แปดสี่
ตัดเอาอยู่ในสามตัวนั่นละ
ตัดในสามตัวนี่นี่
อืม
หกสี่แปดสี่สี่แปดสี่หกหกสี่
อืม
อืม เอ้าตัดแต่เหิง
ฮะบ่ตัดแล้วปูเอาตรง
เหิงมันมามันมาเขามานี่
เออ ให้ เอฟ ซี ตัดเอาแต่ว่าตัวปูบอกคือแปดสองกับแปดศูนย์
เอ อ
อืม
แปดหนึ่งมันข้ามไปก็เลย
ชุดชุดบนนี่เป็นชุดต่องวด
กันไว้ เออชุดต่องวดชุดบนนี่
ชุดยอดกฐินเพิ่น
เออยอดกฐินบ่ทันได้ออก
ยอดกฐินนะสุด
ก็เลยว่าเอาต่องวด
เพราะว่าช่วงห้ามารอบแรกนะปูพระท่านฝัน
แมนอืม
อืม
บัดนี้ฝันจ้าจะบัดนี้
เลยทั้งบนทั้งล่างเลยบัด
ไหว
โอ้ อ๋อลอง เอฟซี
ถือว่าถือยาวกันเด้อความฝันนั่นนี่มันบอกเลข
ครับผม เนาะ
ปูเพิ่นบอกฝันสู่ฟังพี่น้อง
เออเอาความฝัน
ไปตัวเลข
แต่ว่า
เออ
ฝันนี่ฝันว่าไปเอาเลขนี่ตีเนาะ
ฝันว่าไปเอาเลขเขาเสื่อมไปเอาเลขนี่ล่ะ
ครับผมอืม
หังพิษตะปูว่าได้นุ่งสูเหลืองผ้าเหลืองไว้มูเป็นเป็นย่อมไปคือเก่าอยู่เนาะตั้งแต่
เออ เพื่อจะของ
โอ้ยคือเจ้าของบ่ได้มาบวชนี่เออ
นุ่งกางเกงนุ่งเสื้อผ้าไปแล้วธรรมดาดิ นี่เดี๋ยวไปเอาเลขเนี่ยมันคัก
อืม มา
ผู้ผู้ใดฝันไปเอาเลขแข็งแข็งอืม
อันเดียวมันเป็นยังว่าหวะเป็นยังดวงก็ออกมาแล้วก็ดีมัน
เออ
บวกกับเขาถือว่าความฝันตัว
เออ ถือว่าเป็นความฝันคือเก่าแล้วเนาะปูเนาะเพราะเขาฝันเนี่ย
เออความฝันเออ
อืม
อันน้องจากเขาด้วยแล้วเนาะ
ครับผมอืม
อันนี้ก็ฝันเขาให้ฟังว่าสัมผัสเขาให้ฟัง
อืม การฝันเขานี่คือยังแม่นแท้วะดิ
ที่ยังเห็นแท้
อืม อ่า อ่า เอฟ ซี ครับอันนี้ปูฝันนะครับเด้อปูเราความฝันให้ฟัง ว่าตั้งฝันว่าตั้งแต่สมัยเป็นโยม ฝันว่าเป็นโยมหั่นล่ะ
เออ
ไปเอาเลข
เออ
เขาจะเอามาส่วนไปเอาเลขว่าซั่น ครับ
เขาจะส่วนมาแปลเลขปูเนี่ยส่วนเพิ่นแปลเลขหรือเขาส่วนปูนั่นแหละแต่ว่า
เออไปเอาเลข เออ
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 มันเป็นโยมในความฝันนั่น
แต่มันมันส่วนกันมันเป็นหมู่เป็นหมู่
เออ
อืม
ไปนำกัน
ไปน้ำกัน นะครับเนาะ
ตัวนี้สามตัวนี้
คิดแต่ว่าผู้ผู้หญิงบ่ฮู้จักเขานี่ล่ะ
ครับ
อ๋อ
แต่สมมุติใส่มันก็หมู่เดียวกันก็ไปนำกันแต่ว่าผู้หญิงบ่รู้จักเขา
อืม
แต่ว่าผู้บอกนี่เป็นผู้ยิ่งบอก
เป็นผู้หญิงบอกแล้วก็ผู้ลูกก็ผู้หญิงเป็นผู้ลูกผู้แปลง้
โอ ครับ
ลูกมันก็ออกมาแล้วเนาะมันก็ว่า
โอ้
หกสี่แปด
อืม
เจ้าเห็นบ่อาทิตย์มันก็ว่าจังซี่เนาะ
โอ้ครับ
ครับ
ก็อยู่นำกันนั่นล่ะ
เออ
ก็เลยใส่กูคือบ่เห็นเลยไปส่องมันเนาะส่องแล้วกูเห็นแปดสองกับแปดศูนย์นี่แล้วว่าซั่นเนาะเว้าก็เว้าแต่ปากนี่บ่เห็นเลขนี่เว้ากับเขานั่น
โอ้ เอ อครับผม
ครับ
เอฟ ซี กับพิจารณามึงนะครับเด้อ
ช่วงข้างหมันเนาะ
ห้าสัวข้าหมานงวดที่แล้วสามแปดเข้าตรงๆบ่ได้กลับเลย
อัน อันข้างข้างเครื่องเนี่ยหาหาหาเก้าเป็นยอดกฐินเพิ่นพี่น้องเด้อ
ครับอันนั้นต้องงวด
มันจะจังหวัด
อ่าเป็นยอดกฐินยอดที่ยอดเต็มคือสี่ศูนย์สี่
แมน
อ่ายอดเอ่อต่อยอดคือห้าห้าเก้า
แมน
สี่สี่ศูนย์โน่นเต็ม
สี่สี่ศูนย์สี่บนสี่ศูนย์สี่เอ้าเห็น
สี่สี่ศูนย์
เอ้ามันบ่แม่นแม่นหรอบ่
ตาบดีผู้เฒ่าทุกบ้านแหละพี่น้อง วันนี้มันเลยฝันพี่น้องเลยฝัน
เออ
วันนี้เขายังบ่ต้องง่วงกันอีกเลยไป ก็เป็นใน
เออ เออ
หาหาสุหาหาหาเก้า
ครับโอ
ครับ
ของเพิ่นต้องงวดอ่ะ
้เป็นยอดต่องวดคือห้าห้าเก้า
ของเพิ่นต้องยอด ยอดต้องยอด
อ่ายอดเต็มเต็มที่แรกคือสี่สี่ศูนย์ครับพี่ครับผม
หลับมาเลขฝัน
โอ้ ครับผมอ่ะโศก
ผู้ยิ่งบอก
ครับผมโศก
หกสี่แปด
ครับผม เลขผีไปเอาผ้าไปเอาเลขกันละครับพี่ครับผม รูปต้นไม่ได้หกสี่แปด ปูว่าแปดศูนย์กับแปดสองกับแปดหนึ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมครับ โศกมานำด้วยเป็นเศรษฐีครับผม